ดูนะฮะก็เนี่ยแล้วก็มีของเรานะก็มีง่ายๆคือทิงเจอร์ไอโอดีนมีแก้วอยู่ที่4แก้วที่จะทำนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางไมค์เลยก็แล้วกัน
ไม่ต้อง
อันนี้ก็ของเรานะฮะไบโอซีของเรา โอเคนะครับก็
ไม่เป็นไรพ่อ
แก้ว4ใบนะครับเพราะว่ามีตัวอย่าง2ตัวนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับก็พูดเหมือนกับ upline ที่พี่แดงเคยแชร์ลงองค์กรก่อนหน้านี้นะครับก็ง่ายๆก็คือปกติทานไบโอซีไหมถ้าทานเนาะก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพอดีมาให้ดูนะปกติเคยดีท็อกร่างกายไหมเคยขับสารพิษจากร่างกายไหมที่ upline บอกเนาะที่แชร์มาว่าถ้าไม่เคยปกติทุกคนจะไม่เคยอยู่แล้วหรอว่าเคยดีท็อกร่างกายขับสารพิษไหมก็ง่ายๆก็เปรียบเทียบว่าเนี่ยสมมติว่าแก้วเนี่ยใส่น้ำลงไปสักครึ่งหนึ่งแก้วนี้เนี่ยคือร่างกายของเรานะ ง่ายๆคือแก้วนี้คือร่างกายของเราและทีเนี้ยแต่ละวันนะถ้าเรากินอาหารลงไปสมมุติว่าตัวนี้คือทิงเจอร์ไอโอดีนนะสมมติว่าเป็นสารพิษเนี่ยง่ายๆก็ทำให้เขาดูว่าเนี่ยสมมติว่าวันนี้ไปกินส้มตำปลาร้ามาเนี่ยหยดลงไป1หยดเนาะก็แบบ upline สอนเลยนะไปกินเนื้อย่างมาก็หยดลงไปไปกินแจ่วบองมาก็หยดลงไปนะก็ประมาณเนี้ย ก็บอกก็ได้เห็นไหมร่างกายเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนสารพิษสะสม
ไม่เคยทาน
นะฮะ ไม่เคยทานใช่ไหม ก็เนี่ยก็จะเป็นสารพิษสะสมแบบเนี้ยง่ายๆเนี่ยพอดีย่ำมีไบโอซีตัวใหม่นะที่สามารถกำจัดสารพิษได้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงก็ทำให้เขาดูทิ้งลงไปเนี้ย
ยัง
ยัง ก็ง่ายๆนะก็เทสลับแก้วแค่นั้นเองนะจับตาดูนะให้เขาจับตาดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเห็นไหม
โอ้
เราไม่ได้มาเล่นโกงนะก็แบบเนี้ย จริงๆนะครับก็
ครั้งเดียว
เนี่ยเห็นไหมสารพิษก็ประมาณนี้นะฮะก็ครั้งเดียว2ช้อนก็ใส่แล้วและลองมาดูท้องตลาดกันว่าปกติถ้าเคสไหนกินของท้องตลาดอยู่นะฮะกินของท้องตลาดอยู่ก็ลองมาดูกันว่ามันเป็นจริงไหม
โอ้
อันนี้เป็นยี่ห้อนี้นะฮะเกิดเป็นเม็ดแบบนี้นะครับเม็ดแบบนี้ก็ให้เขาทำเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะกินยี่ห้อนี้อยู่เหมือนกันก็เอาน้ำลงไปนะก็กินลงไปสารพิษเหมือนกันนะ
เดี๋ยวฮ้อน
กินแจ่วฮ้อนลงไปเหมือนกัน
เนื้อย่าง
แจ่วฮ้อนเนื้อย่างลงไป2หยดแล้ว3หยดแล้วก็เอาเท่ากันนะเดี๋ยวจะใส่เกินนะเขาบอกว่าเราโกงเขาก็ใส่หยดเกินอะไรประมาณเนี้ยก็ 3หยดนะครับก็ใส่ของเขาลงไปนะก็ทำเหมือนกันนะครับก็เทลองเทดู
อ่าเท่ากัน อ่า หนึ่ง
นะครับ
สอง สาม
เอาทำไมมันดับ
สี่เหมือนเดิม
ลองดูนะ เห็นไหม
ยังไม่ใสเลย
อันนี้ไม่ใสและจะขุ่นขึ้นนะฮะปกติถ้ามีช้อนก็ใช้ช้อนคนไปเลยนะ
คนเลยใช่ไหม
ใช่ เห็นไหม
เออเริ่มขุ่น
มันจะขุ่นมากนะ
กูอยู่ข้างหลังคือตาดีแต่ว่า
เอา
อันนี้เดี๋ยวแยกมาให้ดูเลยก็แล้วกัน อันนี้เดี๋ยวให้ดูเลยก็แล้วกัน
สุดยอด
นะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะฮะหลังจากที่กินแล้วมันเป็นแป้ง
มันแป้งใช่ไหม
โอ้มีนาล่ะ
ใช่ เนี่ย นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับแล้วคุณจะกล้ากินไหมใช่ไหม
เออ ไม่กิน
เนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ
ติดมือสีขาวเลยใช่ไหม
เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเป็นคุณคุณกล้ากินไหมอันนี้เป็นของนาเยี่ยมที่แกกินอยู่ก็เลยบอกว่าขอมาสาธิตหน่อยมา แล้วก็เลิกกินเลยนะก็บอกว่าอย่างเงี้ยถ้ามั่นใจไหมว่าท้องตลาดถ้าคุณกินแล้วคุณจะไม่เป็นนิ่วกินไปสักปี2ปีแล้วคุณจะไม่เป็นนิ่วที่ว่ามันจะสะสมทำไมมันถึงไปตกตะกอนที่ไตแล้วกลายเป็นนิ่วเพราะเหตุเนี้ยเนี่ย ก็ลองดูเลยถ้าคุณมั่นใจถ้าเจอแบบนี้แล้วคุณกล้ากินอยู่ก็กินไปเลยนะก็ให้เขากินไปเลยก็จบเอากี่กระปุกก็แค่เนี้ยนะครับ